นี่เป็นภาพของนักท่องเที่ยวกำลังเล่นน้ำในน้ำตกร้อนอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่กันอย่างสดชื่นสบายใจ เนื่องจากน้ำตกแห่งนี้มีความพิเศษก็คือ น้ำจะมีความร้อนที่พอเหมาะเหมือนอาบน้ำอุ่น สร้างความสนุกสนานสดชื่นสบายกายสบายใจเป็นอย่างมาก ถือเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ให้ประชาชนได้เห็นและได้สัมผัส สำหรับน้ำตกร้อนคลองท่อมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดกระบี่ มีลักษณะเป็นน้ำตกร้อน แต่น้ำไม่ถึงกับร้อนมาก อุณหภูมิประมาณ 40-50 องศาเซลเซียส เป็นน้ำร้อนที่ซึมมาจากผิวดิน ซึ่งมีป่าละเมาะปกคลุมอยู่ ตัวน้ำตกร้อนมีขนาดเล็ก สูงประมาณ 5 เมตร มี 3 ชั้น แต่ที่พิเศษก็คือแต่ละชั้นมีแอ่งลักษณะคล้ายอ่างอาบน้ำ ซึ่งเกิดจากการก่อตัวของตะกอนหินปูนในน้ำร้อน ชั้นละ 4-5 อ่าง ลึกประมาณ 1-1.5 เมตร ในน้ำมีสารกำมะถันเจือจาง เป็นส่วนประกอบ มีอุณหภูมิพอเหมาะ สามารถอาบน้ำและแช่น้ำได้ เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมไปอาบน้ำเพื่อสุขภาพ โดยมักจะเที่ยวควบคู่กันไปกับสระมรกต เพราะว่าอยู่ไม่ห่างกันมากนัก นอกจากนักท่องเที่ยวจะเล่นน้ำในน้ำตกร้อนแล้ว ภายในบริเวณน้ำตกร้อนคลองท่อมจังหวัดกระบี่แห่งนี้ ยังมีบ่อน้ำร้อนที่มีลักษณะคล้ายกับอ่างน้ำ และก็มีสระน้ำขนาดใหญ่อีกหลายบ่อที่สร้างไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาว่ายน้ำในสระหรือว่าจะนอนแช่ตัวในน้ำร้อนเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อและลดความตึงเครียด พร้อมกับบรรยากาศที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติด้วยต้นไม้ใหญ่ และหลังจากที่นอนแช่ตัวและก็เล่นน้ำในน้ำตกร้อนเสร็จแล้ว ยังมีบริเวณอาบน้ำเย็นโดยฝักบัว ให้นักท่องเที่ยวได้อาบน้ำเย็นเพื่อสุขภาพ และเป็นการปรับอุณหภูมิในร่างกายอีกด้วย ปัจจุบันน้ำตกร้อนคลองท่อมจังหวัดกระบี่ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติที่มีโอกาสได้มาเยือนจังหวัดกระบี่เป็นจำนวนมากครับ